เฮ้ย สวัสดี จุดชมวิว ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ ดอยอ่างขาง สวยเวอร์ แต่ว่าตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับมา survey
เพราะว่าพรุ่งนี้คาดว่าจะตื่นไม่ทัน ว้าว
นางเปรี้ยวมาก
หนาวหอย
ถ่ายฉันหน่อย <coughs> ฉันถ่ายวิดีโอแล้วนะ อุ้ยเขาจุดไฟด้วย
หนาวอ่ะ
สวยไหมคะ
โปรดสังเกตวิวค่ะวิว
สวยมาก ถ้ามาตอนเช้าก็จะเลิศเนาะ
โอ้ย ตอนตื่นอะตื่นได้อยู่แต่ตอนอิดขับรถมาเนี่ย
เธอจะได้แคร์อ่า เรากลับมาที่จุดชมวิวอีกครั้งนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงเกือบแปดโมงแล้วพระอาทิตย์ขึ้นเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูทะเลหมอก มัวแต่เก็บสตรอเบอรี่ ดู
ตากแดดซันบาร์
ดูภูเขา บรรยากาศฟินมาก พระอาทิตย์ขึ้นเรียบร้อยแล้ว ให้ฟังเสียงนกเสียงกานะคะ